สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู เล่นว่าวนะคะ วันนี้มาเล่นว่าวที่หาดจอมเทียนนะคะ นี่ แป๊บเดียวก็ติดลมแล้วนะคะ ตอนเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กเคยเล่น เคยเล่นว่าวนะ เวลาเขาเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะไป จะถือว่าวไปวิ่งเล่นตามทุ่งนานะคะ วิ่งยังไงมันก็ไม่ติดลม มาที่นี่แป๊บเดียวก็ติดแล้ว แล้วสนุกด้วยนะ มันเหมือนเราดึงอะไรสักอย่างอะที่มันอยู่ด้านบนอากาศแล้วมันรู้สึกว่ามันสนุก เออ เล่นแล้วสนุก มาเล่นตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานก็มานะคะ ซื้อ ซื้อว่าวมานะคะ แล้วก็มาเล่นที่หาดจอมเทียนนะคะ หน้าหาดจอมเทียน อันนี้แทบจะไม่วิ่งเลยนะคะ คือเหมือนปล่อยขึ้นไปปุ๊บ แล้ว แล้วมันก็ลอยติดลม แต่เราแค่จะต้อง ดึงเชือกปล่อยเชือกบ่อยๆ เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนหัว หัวเชือก หัวว่าวมันจะหนักหรือเปล่า มันจะบิน เวลามัน มันตกลงมา มันจะปักลงพื้นทรายนะคะ แต่ แต่มันก็ติดลม เนี่ยนั่นนะ อันนี้ อันนี้ ตกละ แต่เวลา ดึงขึ้นมาใหม่ก็ดึงง่ายนะ ไม่เหมือนเล่นที่บ้านตัวเอง เล่นที่บ้านตัวเองนี่คือ ดึงยังไงไม่ขึ้น ถ้าตกก็คือตกเลย ไม่ขึ้นละ นี่ อันนี้บรรยากาศที่หาดจอมเทียนตอนเย็นนะคะ นึกว่าตัวเองเล่นอยู่คนเดียว มีอีกตัวหนึ่งเป็นว่าวนก นี่ เห็นไหมคะ ถ้ามองไกลๆนะ เราไม่เห็นเชือกเรา มีความรู้สึกว่ามันเหมือนนกจริงๆนะ เนี่ยมันเหมือนนกจริงๆเลยนะ แต่อันนี้คือว่าวนะคะ มีเชือกมัดอยู่เนาะ อันนี้ก็ติดลมละ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าติดลม ติดลมบน ติดลมอะไรหรือเปล่า นี่ เหมือนนกจริงๆเลย เพราะว่าเรามองไม่เห็นเชือก เด็กๆก็จะมาเล่นว่าว มาเล่นไอตัวไฟที่มันยิงขึ้นฟ้า น่าสนุกนะคะ นี่ พาครอบครัวมาทานข้าวชิลๆ ตอนเย็น ปิกนิก นะคะ วันนี้ก็พกเก้าอี้ปิกนิกมาสองตัว มานั่งเล่นว่าว อันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะคะ แสงจะ ล้อมรอบไปด้วยแสงไฟสวย สงบ ส่วนมาก ผู้คนก็จะมาเป็นครอบครัวเนาะ เอาเสื่อมา เอาข้าวมาทาน รับลมทะเล ชมวิวนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรง หาดตอนกลางคืนนะคะ ไปดูน้ำทะเลกันว่าตอนกลางคืนเป็นยังไงนะคะ โอ้ยังมีคนมาเล่นน้ำอยู่นะ นี่ อันนี้เป็นบริเวณหาดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีน้องๆมาเล่นน้ำอยู่นะ เนี่ยค่ะ ผู้คนก็จะนั่ง แถวด้านบนทรายทานข้าวนะคะ โรงแรมที่มินพักนะคะ ก็จะอยู่ตรง แถวแถวหน้าหาดเลยนะคะ หากินสะดวกมากนะคะ ข้างๆก็จะมีเซเว่น มีรถที่เขาขายปลาหมึก มาขาย ขายยำ ขายส้มตำนะคะ สามารถสั่งมาแล้วก็ มาทานได้นะคะ นี่เด็กๆก็มาเล่นว่าวกันใหญ่เลย เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ มาพัก สามคืน สี่วันนะคะ วันพรุ่งนี้ตอนประมาณตอนเช้า ก็จะทำเดินทางกลับเชียงใหม่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศที่หาดจอมเทียนมาฝาก นะคะ สวยมาก จะบอกว่าสวยมาก บรรยากาศดีมาก ไม่ร้อนไม่อะไรเลย คือนั่ง นั่งดูทะเลชิลๆ รับลม ดื่มน้ำเย็นๆ จิบอะไรเย็นๆ มีความสุข นี่อันนี้ติดลมแล้ว ทำไมมันขึ้นง่ายเนาะ ไม่ลงเลยนะ ต้องดึงต้องดึงเชือกตลอด อ่า พอจนจะลงมันก็ขึ้นมาเอง นี่ อ่า โดนโจมตีแล้วจาก ไฟอะไรไม่รู้สีฟ้าโจมตีว่าวมันต้องการให้ว่าวตกลงมา แต่ว่าผู้ไม่ย่อท้อก็บินต่อ โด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  โจมตีแล้วโจมตีแล้วโจมตีแล้วโว้สูงกว่าว่าวอีก ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ